สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครัวอร่อยแบบบ้านๆ วันนี้มาในเมนูแกงพริกไก่ค่ะ หรือว่าแกงเผ็ดไก่ใส่ใบยี่หร่า วันนี้ก็ใช้เป็นเครื่องแกงใต้นะ ก็จะมาออกมาหน้าตาแบบนี้ จะใส่ผักด้วย บางคนไม่ใส่ผักจะใส่เป็นใบยี่หร่าอย่างเดียวก็ได้นะคะ วันนี้ในตู้เย็นแอดมินก็มีผักต่างๆ ก็นำมาโละด้วยนะคะ เคลียร์ตู้เย็นด้วย วันนี้ก็เลยมีเมนูแกงพริกไก่มาฝากเพื่อนๆค่ะ และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาไปดูวัตถุดิบและวิธีทำกันค่ะ วัตถุดิบอย่างแรกเลยก็คือเครื่องในไก่ค่ะ ซื้อมาเป็นแพ็คๆมาจากซูเปอร์ค่ะ แล้วก็นำมาหั่น หั่นก็ไม่ให้เล็กจนเกินไป ไม่ให้ใหญ่จนเกินไป ให้พอเหมาะพอดีพอคำนะ นอกจากจะมีส่วนของเครื่องในไก่ด้วยก็จะมีส่วนของเนื้อด้วยค่ะ แอดมินใช้เนื้อในส่วนของสะโพกค่ะ ใช้อยู่ที่สองชิ้นค่ะ แล้วก็ในส่วนของสะโพกเนี่ยก็จะมีติดกระดูกด้วย ในส่วนของกระดูกก็จะสับเอาค่ะ วัตถุดิบต่อไปค่ะ ก็คือใบยี่หร่าค่ะ ไม่ได้เลยความเผ็ดร้อนของใบยี่หร่า ถ้าใครไม่มีใบยี่หร่าหาซื้อใบยี่หร่าไม่ได้ ก็แนะนำให้ใช้เป็นใบกะเพราค่ะ แต่ว่าใช้เป็นใบยี่หร่าจะดีกว่า เพราะว่าเขาจะมีความหอมที่เป็นเอกลักษณ์และก็ความเผ็ดร้อนค่ะ ขั้นตอนนี้ก็มาเด็ดใบยี่หร่ากัน แอดมินก็ซื้อมาหนึ่งกรัม ล้างแล้วก็เด็ดแล้วก็แช่น้ำไว้ค่ะ เพื่อความสดใหม่ของใบยี่หร่า ต่อไปค่ะ ใช้เป็นพริกชี้ฟ้า พริกชี้ฟ้าแอดมินใช้เป็นสีแดง แล้วก็ใช้อยู่ที่สองเม็ดก็นำมาหั่นฉลับๆค่ะ มาดูวัตถุดิบต่อไปผักที่จะใส่ก็คือเคลียร์ตู้เย็นมามีทั้งสามผักก็คือ อ่า มะเขือ มะเขือเปราะแล้วก็มะเขือพวง แล้วก็มีหน่อไม้ต้มค่ะ อย่างละเล็กอย่างละน้อย แล้วก็นำมาหั่นล้างแล้วก็แช่น้ำไว้ อ่า แช่ไว้ประมาณ สิบห้า นาที มะเขือเปราะก็จะได้ไม่ดำนะ ใส่เกลือลงไปเล็กน้อยก็ได้ค่ะ ประมาณสักหนึ่งช้อนชาวัตถุดิบต่อไปค่ะ ก็คือเครื่องแกงใช้เป็นเครื่องแกงเผ็ดภาคใต้ค่ะ สะดวกซื้อซื้อสะดวกตำก็ตำ ถ้าอยากจะตำเองจะแปะลิงก์วิธีการตำไว้อย่างละเอียดนะคะ ใครอยากจะดูไปกดลิงก์ใต้ข้างๆคลิปแล้วก็ดูได้เลยค่ะ ขั้นตอนต่อไปมาเริ่มทำกันเลย ตั้งกระทะค่ะ ใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อย จากนั้นก็ใส่เครื่องแกงใต้ลงไป แอดมินใช้อยู่ที่สองร้อยกรัมค่ะ หรือว่าสองขีดนั่นเอง ขั้นตอนนี้ก็จะผัดเครื่องแกงไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าจะหอมค่ะ และขั้นตอนต่อไปค่ะ ใส่เครื่องในไก่แล้วก็เนื้อไก่ลงไป ตอนนี้ก็ผัดมาเรื่อยๆค่ะ เนื้อไก่แล้วก็เครื่องในไก่ก็เริ่มที่จะสุกแล้ว เดี๋ยวแอดมินจะเตรียมใส่เป็นน้ำเปล่าลงไปค่ะ ใส่น้ำเปล่าก็ใส่ลงไปให้พอเหมาะพอดีนะ ก็ไฟที่ใช้จะใช้เป็นไฟแรงเลยก็ได้ หรือว่าใช้เป็นไฟกลางก็ได้นะคะ ระดับไฟแต่ละบ้านไม่เท่ากันนะคะ ก็ลองปรับดูค่ะ จะต้องใช้เป็นไฟแรงนะ ไฟกลางก็ได้ แต่ไฟอ่อนไม่ได้นะ แล้วก็ตั้งแกงไปเรื่อยๆ น้ำแกงพอเดือดแล้วก็ใส่ผักลงไป ผักก็จะมีมะเขือเปราะ มะเขือพวง แล้วก็หน่อไม้ต้มค่ะ ต่อไปมาปรุงรสชาติค่ะ ใส่เป็นน้ำตาลทรายลงไปเล็กน้อย ใครไม่ชอบหวานไม่ต้องใส่ค่ะ จากนั้นก็เติมความเค็มด้วยน้ำปลา ใครชอบเป็นผงชูรสหรือว่าผงปรุงรสใส่ได้เลยค่ะ ในขั้นตอนนี้แล้วก็คนให้ส่วนผสมเข้ากันค่ะ ความสุกของมะเขือก็เลือกเอานะคะ ว่าจะสุกแบบไหน สุกแบบพอกรอบๆ หรือว่าสุกแบบเละๆก็เลือกเอาค่ะ เมื่อได้ความสุกของมะเขือแล้วก็ใส่เป็นใบยี่หร่าลงไปแล้วก็พริกชี้ฟ้าค่ะ อันนี้ก็ใส่ลงไปแล้วค่ะ จากนั้นก็คนค่ะ คนแค่พอให้ใบยี่หร่าสลดลงไปแล้วก็ส่งกลิ่นหอมขึ้นมาค่ะ ถ้าใครที่ไม่ชอบกินผักนะคะ ผักก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะ แต่ทีนี้แอดมินก็มีผักในตู้เย็นพอดีก็เลยใส่ผักทั้งสามอย่างลงไปค่ะ แกงพริกของเราหรือว่าแกงเผ็ดไก่ของเราก็เสร็จเรียบร้อยค่ะ จากนั้นก็ปิดแก๊สได้เลยค่ะ และนี่แหละค่ะก็เป็นอันเสร็จแล้วนะคะ กับวิธีการทำแกงพริกไก่ใส่ใบยี่หร่าค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆกับเมนูนี้แล้วก็คลิปนี้แล้วก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้ค่ะ แล้วถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะ และเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ขอให้เพื่อนๆสนุกกับการทำอาหารวันนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ